สวัสดีครับ วันนี้พี่บิ๊กจะมาแนะนำบอร์ดเสริมสำหรับ micro:bit ตัวใหม่นะครับอ่าตัวนี้เลย Wristbit มาเป็นนาฬิกาเลยนะครับ คือตัวนี้เหมาะกับการสร้าง smart wearable ได้สบายๆเลยนะครับอ่าน้ำหนักเบาราคาไม่แพงด้วยนะครับ แล้วก็มีจุดเด่นหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของบอร์ดนี้กันก่อนนะครับ อันนี้นะครับนี่กล่องนี้นะครับอ่าเดี๋ยวพี่บิ๊กแกะให้ดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงปึ๊บเฮ้ยแกะทางไหน เออ อ่ะ อันนี้นะครับ อันนี้ นี่ อันนี้เป็นบอร์ดก่อนเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างก่อน อ่า อันนี้ อันนี้เป็นสายนาฬิกานะครับ แล้วก็มีอะไรอ่ะ มีเคสอะคริลิก เคส เคสอะคริลิก มีเคสอะคริลิก อ่า นะครับ อันนี้ แล้วก็เป็นถ่านนาฬิกานะครับ ถ่านนาฬิกา อ่า ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ แล้วก็มีน็อต อ่า มาให้ติดตั้งนะครับ ติดตั้งกับ micro:bit อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดูตัวบอร์ดกันก่อนนะครับ อ่ะ อันเนี้ยตัวบอร์ดจะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ก็คือมันจะมี buzzer นะครับ มี buzzer มีไฟ อาร์ จี บี แล้วก็มีมอเตอร์สั่นติดตั้งเข้ามาในตัวบอร์ดเลยนะครับ เอาไว้เรียนรู้การเขียนโปรแกรมแบบทั่วๆไปได้สบายๆ ที่ต้องใช้ output แบบนี้นะครับ จุดเด่นของบอร์ดตัวนี้นะครับ สามารถใส่ถ่านนาฬิกาเข้าไปได้นะครับ อ่า ก็คือเนี่ยถ่านนาฬิกาเนี้ยนะครับกลมๆ อ่าเราใส่เข้าไปนะครับ กระทัดรัดสามารถใส่แขนได้นะครับ เพราะปกติเนี่ยอย่างเช่น สมมติว่าเราใช้เป็นลังถ่านใหญ่ๆ สาม เอ นะครับ ลังถ่านมันจะใหญ่ <laughs> ใหญ่เทอะทะใส่ข้อแขนไม่ได้นะครับ อ่าอันนี้เขาก็ออกแบบมาให้มันมีขนาดเล็กน้ำหนักเบา สามารถใส่ได้จริงนะครับ อ่าไปเรียนรู้การเขียนโปรแกรมที่เป็น smart wearable ได้สบายๆนะครับ ตัวบอร์ด Wristbit อันนี้นะครับ ติดตั้งไม่ยากนะครับ เราก็เอาตัวเนี้ย micro:bit นะครับที่เรามีอยู่นะครับ มาใส่ปุ๊บเงี้ย แล้วเราก็ขันน็อตเขาจะมีน็อตมาให้นะครับ ขันน็อตเข้าไปปุ๊บปุ๊บก็ติดแล้ว ติดแล้วแล้วก็เอาเคสอะคริลิกใส่ปุ๊บอย่างนี้ อ่า เสร็จแล้วนะครับ ใส่ถ่านสองข้างปุ๊บปุ๊บ อ่า ใช้งานได้เลยนะครับ มีสวิตช์ให้เปิดปิดเรียบร้อยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูมาดูตัวอย่างกันนะครับ มาดูมาดูตัวอย่างที่พี่พี่เขียนไว้นะครับ อ่าอันนี้อันนี้เขียนไว้ก็คือเป็นนับเก้าอ่า เหมือน smart watch ที่เราใช้ทั่วไปเลยนะครับ ก็จะมีโหมดแบบสุขภาพอะไรอย่างนี้ อ่า เดินนับเก้าอ่า นี้เราลองเขียนโปรแกรมดูเป็นเป็นเดินนับเก้าเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับ อันนี้เปิดสวิตช์มาปุ๊บ นี่อันนี้ เฮ้ย จะทำยังไงให้เห็นนะเนี่ย <laughs> อ่าอย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้แล้วกันอย่างนี้แล้วกัน เอาใหม่เอาใหม่ อันนี้นะครับอ่าอย่างนี้อย่างนี้นะครับนี่ อันเนี้ย อันนี้คือมันจะนับเก้าแล้วนะครับคือพี่บิ๊กตั้งไว้ว่าอ่ะถ้าสิบเก้าเนี่ยให้แจ้งเตือนนะให้แจ้งเตือนนะเดี๋ยวลองดูว่ามันจะเป็นสิบเก้ายังไงเดี๋ยวลองลองแบบจำลองการเดินปึ๊บ อ่ามาแล้วมาแล้วนี่อันนี้อันนี้พอดเป็นบาร์กราฟไว้นี่จะได้รู้ว่าเรากี่ก้าวแล้วนะครับปึ๊บปึ๊บครบยัง สิบเก้า อ่าครบแล้วนะครับครบแล้วนี่อันนี้นะครับพอมันครบสิบเก้าแล้วนะครับมันก็จะมีไฟเป็นสุ่มสีออกมาตามจังหวะเพลงอ่ามีเพลงแจ้งเตือนแล้วก็มอเตอร์สั่นอันนี้มันสั่นเตือนด้วยนะครับแต่ว่า โชว์ไม่ได้ว่ามันสั่นยังไง <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับเราก็กดปุ่มปุ๊บหยุดปึ๊บอ่าเฮ้ยไม่หยุดอ่ะ อ่ะหยุดละเนี่ยอันนี้นะครับเราก็นับก้าวใหม่ประมาณนี้ซึ่งเราอยากจะเขียนโปรแกรมให้มันเป็นแบบไหนเราทำได้เลยนะครับสมมติว่าเราจะตั้งเป็นเวลาจับเวลาก็ได้อะไรพอถึงกำหนดปุ๊บเราให้ทำยังไงอ่าให้แจ้งเตือนให้มีมอเตอร์สั่นมีเสียงมีอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับอ่ะ นี้นะครับอีกตัวอย่างหนึ่งก็พี่บีเอาเป็นรีโมท เอานาฬิกาเป็นรีโมทรีโมทคอนโทรลหุ่นยนต์นี่หุ่นยนต์อันนี้ใช้เป็น TinyBit นะครับ TinyBit อ่าเพิ่งมาใหม่เหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูลองดูก่อนลองดูกับ Wristbit ก่อน อันเนี้ย ทำงานแล้วเปิดสวิตช์ไอ้ตัวเนี้ยเราจะทำเป็นเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิใจเย็นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราปิดอันนี้ก่อนนะครับ อ่ะอันเนี้ย เปิดสวิตช์แล้ว อันเนี้ยจะให้รับคำสั่งรับคำสั่งเรดิโอนะครับรับสัญญาณเรดิโอจากตัว Wristbit ตัวนี้นะครับอ่าทีเนี้ยตอนนี้พี่บียังไม่ได้เปิดตัวนาฬิกานะครับมันก็เลย ยังนิ่งอยู่อ่าไม่มีอะไรนะครับยังวิ่งไม่ได้ทีนี้ อันนี้พอเราเปิดปุ๊บเนี่ยพี่บีจะใช้เป็น accelerometer นะครับก็คือเอียงอ่าเอียงซ้ายเอียงขวาเอียงหน้าเอียงหลัง control การเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวลองดู เปิดสวิตช์ปุ๊บอ่าลองดูซิ อันเนี้ยอันนี้ยังไม่มีอะไรสมมติว่าเอียงเอียงเอียงมาทางนี้ นี่เห็นไหมครับเห็นไหมครับอ่ารถวิ่งแล้วนะครับมอเตอร์หมุนอันเนี้ยมันจะลองลองลำบากหน่อยเพราะว่า รถมันวิ่งเร็วมากเลยนะครับอ่าอย่างนี้แน่เอียงมาปุ๊บหยุดอ่าเรา control ไฟก็ได้ อันนี้คือเขียนเขียนไว้ว่า กดปุ่มอ่าไฟจะติดแบบนี้นะครับนี่เขย่าเขย่าไฟหยุดปุ๊บอ่าแบบนี้นะครับ กดอันนี้สีฟ้าปุ๊บอ่าประมาณนี้นะครับเอียงปุ๊บรถวิ่งอ่า อันนี้เขียนเป็นรีโมทยังไงก็ได้แล้วแต่น้องๆสร้างสรรค์ได้เลยนะครับอ่าประมาณนี้อ่ะปิดก่อน ก่อนเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับความสร้างสรรค์ของน้องๆเลยนะครับ Wristbit ตัวนี้นะครับปกติราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอ่ามีโปรนะครับ มีโปรโมชั่นสำหรับเดือนกันยายนนี้นะครับ เหลือลดเหลือแค่ สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สามร้อยเก้าสิบ ถูกมากนะครับ ถูกมากอ่าก็ถ้าสนใจนะครับก็กดซื้อได้ที่จาก sale page ที่ลิงก์ในแคปชั่นได้เลยนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับ Wristbit อ่า Wristbit เป็นสมาร์ทวอช <laughs> มีข้อสงสัยตรงไหนก็สอบถามได้เลยนะครับ วันนี้พี่วิกไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ